สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน
เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายปลอดประสพสุรัสวดี อดีตรองนายกรัฐมนตรี โพสต์ Facebook แสดงความคิดเห็น กรณีเหตุปะทะบริเวณหนองจาน ชายแดนไทยกัมพูชา พร้อมเสนอแนวทางแก้ไขปัญหา โดยระบุว่าไทยไม่ควรใช้มาตรการทางทหาร แต่ควรใช้กลไกชุมชนและเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นเข้ามาเจรจา รวมถึงเสนอแนวคิดจ่ายค่าชดเชยเพื่อยุติความขัดแย้ง โดยเจ้าตัวยังประกาศยินดีสมทบเงินส่วนตัว หนึ่งแสน บาทเพื่อชาติอีกด้วย กรณีหนองจานตัดใจให้ค่าชดเชย ผมยินดีร่วมออก วันนี้ขอพูดเรื่องหนองจานที่ชาวเขมรออกมาพะบูกับทหารไทยเมื่อวาน โดยจะแนะนำถึงวิธีแก้ไข ค่ายอพยพหนองจานหรือแคมป์ ห้าหนึ่งหนึ่ง อยู่อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว เป็นค่ายอพยพชาวเขมรแห่งแรกและมีผู้อพยพเป็นหลักพัน แต่ถูกกองทัพเวียดนามตีแตกในปลายปี สองห้าสองเจ็ด ชาวเขมรจึงย้ายไปเขาอีด่าง ค่ายอพยพเขาอีด่างอยู่อำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วห่างจากหนองจานประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ถูกก่อตั้งในปี สองห้าสองสอง เป็นค่ายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย มีขนาด สองจุดสาม ตารางกิโลเมตร และมีผู้อพยพเขมรมาอยู่ หนึ่งหมื่นหกพัน คน ผู้ดูแลคือสำนักงานผู้ดูแลผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติ และกระทรวงมหาดไทย โดยทหารไม่เกี่ยว ผู้ลี้ภัยเขมรเหล่านี้ เขมรแดงและนายฮุนเซน มาภายหลังผู้ลี้ภัยกลุ่มนี้ได้ย้ายไปอยู่สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และประเทศในยุโรปที่น่าแค้นก็คือคนเหล่านี้เพิ่งเดินขบวนในต่างประเทศด่าประเทศไทย พวกนี้เรียกว่าอกตัญญู จังหวัดสระแก้วและปราจีนบุรีเป็นที่ราบระหว่างเทือกเขาพนมดงรักกับเทือกเขาบรรทัด ดังนั้นหากเกิดสงครามกับยวนหรือเขมร ช่องนี้จะถูกใช้เป็นช่องเดินทัพ ดังนั้นเพื่อป้องกันกรุงเทพ ทหารจึงจัดตั้งกองพลที่สองไว้ที่ปราจีนบุรี และศูนย์การทหารม้า และกรมทหารม้าที่สี่ไว้ที่สระบุรี ตรงพระพุทธฉาย ทางการทหารทราบดีว่าที่ราบช่องเขาช่วงหลักที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ ดังกล่าวนี้ มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์มาก จึงต้องทำทุกอย่างเพื่อรักษาไว้ และเขมรทราบดีเช่นกัน จึงพยายามที่จะมายึดเอาเป็นของตน กรณีหนองจานเขมรใช้ระบบโล่มนุษย์เข้ามารื้อถอนรั้วลวดหนาม ไทยอย่าหลงกลไปใช้กลยุทธ์ทางทหารเข้าเผชิญหน้าเป็นอันขาด เพราะมันจะกลายเป็นทหารไทยรังแกประชาชนมือเปล่า ต้องใช้ระบบม็อบชนม็อบ ราษฎรไทยเจ้าของเก่า ต้องเอาสคหนึ่งและสองไปแสดงกรรมสิทธิ์ และกรมที่ดินต้องรีบออกโฉนดโดยทันที การแก้ไขปัญหาให้ใช้เจ้าหน้าที่บ้านเมืองในพื้นที่คือกำนันผู้ใหญ่บ้าน อบต อปพร ไปเจรจาและหย่าศึก เพราะเจ้าหน้าที่เหล่านี้เขาอาจรู้จักกันและอาจพูดภาษาเขมรได้ กรณีเกิดความรุนแรงก็เอาตำรวจไปจับกุมดำเนินคดี ซึ่งผมเคยทำแล้ว กรณีชาวเขมรมาบุกป่าหรือมาใช้ที่ดินรอบฝายต้นน้ำที่กรมป่าไม้สร้างตามแนวชายแดน หากสุดวิสัยไหนๆเราก็ปล่อยปละละเลยให้เขมรมาอยู่อาศัยถึง สี่สิบ ปี เราก็เมตตาจ่ายค่าชดเชยให้เขาเสียแค่ ยี่สิบถึงสามสิบ ครอบครัว พื้นที่ไม่เกินหนึ่งร้อยไร่คิดเสียว่าเป็นค่าชดเชยค่าเสียโอกาสและค่าโง่ผมยินดีสมทบ หนึ่งแสน บาทครับ เราอย่าขี้เหนียวอย่ากลัวเสียหน้าและศาลหรือปปช.ก็อย่ามายุ่งเพราะนี่เป็นการทำเพื่อบ้านเมืองโดยแท้อเมริกาเขายังซื้อรัฐเท็กซัสและแคลิฟอร์เนียจากเม็กซิโกซื้อ阿拉斯ก้าจากรัสเซียเลยยังไงเรารีบเอาแผ่นดินไทยคืนมาก่อนและถ้าชาวเขมรหากจะเอาที่มาแลกกับเงินผมก็ยินดีจ่ายให้และจะมอบกลับให้กรมป่าไม้ไปปลูกสวนป่าทุกตารางนิ้ว